คันนี้คงไม่ได้ไปแล้วมั้งวันนี้
อ้าว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดี FC ช่องด้วยนะครับก็เน้นนะทางดำเบียร์เย็นๆ ไม่ไหวครับต้องใช้ stand-in
เยี่ยม
มีเครื่องเดียวจบเลยไม้แค่สองเปิดเต็มๆเลย ขึ้นมา นางฟ้าอยู่ข้างบนครับนางฟ้าอยู่ข้างบน
เราตามขึ้นมาดูครับว่าข้างบนมันเฮฮา อะไรกันอยู่
เนินขนมนะครับเนินขนม
เล่นอะไรกันครับ
ให้ข้างบนขึ้นสุดก่อน
เอาแล้ว ready ready
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
หายใจก่อนหายใจก่อน
ใช่ครับทั้งยกทั้งเลียไม่เพลียได้ไงทั้งยกทั้งเลียไม่เพลียได้ไง
ทั้งยกทั้งเลียไม่เพลียได้ไง
นะ
There's nothing I want but money and time.
นี่นะครับตอนนี้เรา กลับมาลงสวัสดีครับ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 โอ้โห อ้าวเรามาเจอกันตอนออกจากพุเตยอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงคิดก่อนขนาดขาพี่เขายังเลียจนพังนะ แล้วตรงพลังจะเหลืออะไรอ่ะ
<laughs>